สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับวันนี้ได้มีโอกาส พาพี่ๆทุกคนนะครับผมมาเยี่ยมชมนะครับผมบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับการเจาะน้ำบาดาลนะครับ วันนี้ทางทีมงานเรานะผมได้มีโอกาสมาเจาะน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของโซล่าเซลล์ด้วยนะผมตอนนี้ก็กำลังจะ ทำการนะผมเจาะ น้ำบาดาลนะผมนะครับวันนี้สงสัยจะ แล้วในตอนดึกๆนะผมนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายวิดีโอนะผมนะครับวันนี้ได้อยู่ที่อำเภอ ลำสนธินะผมจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้อยู่ใน บรรยากาศนะผมที่ดีมากนะผมนะครับอยู่ท่ามกลางภูเขานะครับล้อมรอบนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลัง มืดๆนะผมนะครับเย็นๆนะครับ จะพาทุกคนมาดูนะผม สวนนะครับสวน เป็นสวนกล้วยนะผมนะครับที่กำลังจะทำการ ปลูกนะผมนะครับตอนนี้ก็คำนึงถึง ระบบน้ำนะผมนะครับตอนนี้คุณพี่เขาได้ เดินสายน้ำหยดนะครับหรือว่าสปริงเกอร์นะผมทั่วสวนเลยนะผมเนื้อที่อยู่ประมาณ49ไร่นะครับ49ไร่แล้วก็ปลูกในส่วนของกล้วยน้ำว้านะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้ลงไปแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้คุณพี่เขาก็ กำลังนะผมกำลังเปิดสาย แรงดันสูงนะครับเป็นเครื่องนะครับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับเพื่อจะอัดสปริงเกอร์นะผมนะครับตอนนี้ก็ได้เปิดอยู่ประมาณ ทีละล็อกทีละล็อกนะผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะผม ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะผมนะครับเพราะว่า แสงนะผมใกล้จะ หมดลงไปแล้วนะครับแต่ว่า ก็พอเห็นอยู่บ้างนะผมนะครับในส่วนของสปริงเกอร์นะครับที่ว่าคุณพี่เขา เปิดอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นี่เลยนะผมปัจจัยหลักก็คือ น้ำนะครับจากบ่อนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เข้าฤดูกาลหน้าแล้งนะครับพอเราใช้ ประจำทุกวันนะผมนะครับน้ำที่อยู่ในสระนี้ก็จะไม่เพียงพอใช้นะครับคุณพี่เขาก็เลยคำนึงถึงนะครับ น้ำบาดาลนะผมนะครับเพื่อจะมา ต่อเติมนะครับหรือว่าหล่อเลี้ยงนะครับ พืชพันธุ์นานาชนิดนะครับที่อยู่ในสวนของคุณพี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น หอมผักชีนะครับที่ว่าปลูกสลับนะครับกับกล้วยน้ำว้านะครับผมนะครับ นี่เลยนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผม หอยโข่งนะครับหอยโข่งขนาดใหญ่นะครับที่ว่าคุณพี่เขา ใช้งานอยู่นะครับตอนนี้เครื่องก็กำลังจะทำการ ดันอยู่นะผมนะครับท่อน้ำออก4 นิ้วนะครับ ถือว่า อลังการมากนะผม นี่ครับ นี่ก็คือในส่วนของหอยโข่งนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ที่ว่าคุณพี่เขาดูดแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้ ดูดเพื่อจะ ดันสปริงเกอร์ให้ทั่ว 49 ไร่นะผมนะครับ แต่ว่าถามว่ามันดันได้ทั้งหมดไหมมันดันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าคุณพี่เขาแบ่งโซนนะครับในการดันนะครับ เราก็ดูดน้ำจากในสระนี้นะผมนะครับ แล้วก็ ดันใส่ไปในท่อตัวนี้นะผมคือท่อเมนใหญ่นะครับ ท่อขนาดใหญ่เลยนะผม 4 นิ้วนะครับ นี่เลยนะผมสวนคุณพี่เขาสวยมากนะผม จัดโซนนะครับ แบ่งโซน ถือว่าลงตัวมากนะครับ บริเวณถนนนะครับ ก็รอบสวนเลยนะครับ ส่วนที่เราเห็นก็คือแอร์แวร์นะครับ ที่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพนะผมให้แรงดันน้ำ ยิ่งมากขึ้นนะผม นี่เลยนะผมตอนนี้สปริงเกอร์นะครับ ก็ทำงานอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นร้อยๆหัวนะครับ จากที่เรา เห็นพื้นนะครับผมพื้นตอนนี้เฉอะแฉะอยู่นะครับ ก็คือน้ำจากสปริงเกอร์นั่นเองนะครับ นี่เลยนะผม แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ก็ถือว่า ลงตัวมากนะผมนะครับ ส่วน ตอนนี้เครื่องเจาะนะผมก็ พบน้ำแล้วนะครับ พบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะผมใกล้ๆนะครับ นี่เลยนะผมสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ การเจาะน้ำบาดาลนะผมนะครับ ก็ยินดีนะครับทางทีมงานเราก็ รับเจาะบ่อบาดาลนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ โทรปรึกษาเราได้นะผมนะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำหรือว่าโซล่าเซลล์นะครับ ทางทีมงานเราก็ยินดีนะผมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ พร้อมที่จะเดินทางไปเจาะ ให้ท่านทุกที่นะผมนะครับ ส่วนบ่อนี้นะผมก็ถือว่าเจาะยากมากนะครับเพราะว่าเป็นดินโคลนนะครับ แล้วก็ดินเหนียวนะครับ เราเดินทางมาตั้งแต่เช้านะผมนะครับตอนนี้ก็ยังเจาะยังไม่เสร็จนะผมนะครับ แต่รับประกันนะผมถ้าเกิดน้ำน้อยนะครับ เจาะไม่เจอน้ำนะครับ เราก็จะย้ายบ่อให้ท่านใหม่นะครับ เราก็จะย้าย ที่เจาะให้ท่านใหม่นะผมถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็จะไม่คิดเงินนะครับกับลูกค้านะผมนะครับ ค่าน้ำมันนะครับก็ไม่ต้องมาเสียให้นะครับ หรือว่าไม่ต้องมาจ่ายให้กับทีมงานของเรานะผมนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้น้ำจริงๆ เราก็จะเดินทางกลับนะครับ ในส่วนของการเจาะน้ำบาดาลนะครับในช่วงของตอนกลางคืนนะครับ น่าจะได้เห็นน้ำที่ชัดเจนกว่านี้นะผมนะครับในคลิปหน้านะผมเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนทุกท่านนะผมมา ชมกันนะผมตอนที่น้ำแรงๆนะครับ แล้วก็ ตอนที่น้ำไหลกันนะผมสำหรับคลิปนี้มันก็มืดแล้วนะผมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาทุกคนทุกท่านนะผมไปเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ